สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะคะ ก็มาพบกับ efin School เหมือนเช่นเคยค่ะ ที่จะมาสอนการใช้งานเบื้องต้นสำหรับ Indicator นะคะ Indicator ที่เราจะแนะนำในวันนี้มีชื่อว่า Variable Index Dynamic Average นะคะ ชื่อเขาอาจจะยาวไปหน่อยแต่เราสามารถเรียกเขาสั้นๆได้ว่า VIDYA นะคะ Indicator VIDYA ตัวย่อของเขาก็คือ VIDYA นะคะ เหมือนเดิมเลยเราก็จะใช้งานร่วมกับตัวโปรแกรม eFin Stock Pickup ซึ่งนักลงทุนนะคะสามารถใช้งานตัวโปรแกรมนี้ได้ฟรีผ่านทางโบรกเกอร์เลยค่ะ เปิดตัวโปรแกรมขึ้นมานะคะ เข้ามาที่หน้ากราฟ หลังจากนั้นเราจะมาใส่ indicator โดยนำเมาส์ไปคลิกที่เครื่องหมายบวกทางด้านขวามือนะคะ เลือกหัวข้อแรกเลยค่ะ Add Indicator to New Panel นะคะ แล้วก็ไปที่หมวด Moving Average Indicator ค่ะ มองหา Indicator Variable Index Dynamic Average นะคะ หรือ VIDYA ของเรานั่นเอง หาเจอแล้วคลิกซ้ายเข้าไปได้เลยค่ะ ลักษณะการแสดงผลของเขาจะเป็นเส้นเดียวนะคะ ซึ่งเราสามารถปรับค่าปรับขนาดของเขาได้เลย โดยการนำเมาส์ไปคลิกที่กล่องทางด้านซ้ายมือนะคะ เลือก Indicators Property ค่ะ แล้วก็ปรับไซส์ได้เลย ปรับไซส์ให้ดูชัดเจนขึ้นหนาขึ้นนะคะ เราจะได้เห็นชัดๆ ปรับเสร็จแล้วเรียบร้อยกดกากบาท ปิดไปได้เลย เพราะว่าเขาประมวลผลให้เราแล้วอัตโนมัตินะคะ บางทีเราอาจจะเห็นนะคะว่าแท่งราคามันอาจจะมีความผันแปรนะคะ โดยวัตถุประสงค์ของ indicator VIDYA นะคะ เขาก็ไม่อยากให้ความผันแปรตัวนี้มารบกวนสัญญาณซื้อขายนะคะ เขาก็เลยพยายามหาค่ากลางค่านี้ขึ้นมานะคะ คล้ายๆกับเส้นค่าเฉลี่ยเลยนะคะ แต่ว่าแตกต่างกันที่เส้นค่าเฉลี่ยจะเป็นภาพรวมกว้างๆมากกว่านะคะ แต่ว่าตัว VIDYA เป็นคล้ายๆกับตัวแทนของแท่งราคาในแท่งนั้นๆนะคะ เราจะทำยังไงให้ได้ค่ากลางที่โอเค เพราะว่าความผันผวนของแท่งราคาเราจะเห็นจังหวะลักษณะแบบนี้ นะคะ มีความผันผวนค่อนข้างสูง หรือว่ามีการแกว่งของราคาตัวนี้ค่ะ เราจะเห็นว่าหางของตัว body ของแท่งเทียนแท่งนี้ค่ะ สีเขียว มันยาวลงมาเนาะ เราอาจจะไม่อยากให้ตรงนี้เป็นสัญญาณรบกวนสัญญาณซื้อขายของเรานะคะ เราก็เลยหาตัว indicator ที่จะลดความผันผวนในส่วนนั้นนะคะ โดยหลักการนะคะของ indicator VIDYA จริงๆแล้วเขาก็ใช้หลักการเส้นค่าเฉลี่ย exponential moving average นะคะในการคำนวณ ซึ่งมีการ weight น้ำหนัก indicator exponential ของเราก็มีการ weight น้ำหนักตามช่วงเวลา มาผสมกันกับตัว Smooth Factor นะคะ เพื่อลดการผันผวนลงนะคะ เพิ่มเข้าไปในสูตรจะทำให้เราเห็นเป็นเส้นเดียวลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราได้ indicator VIDYA แล้ว ซึ่งเราคิดว่ามันเป็นตัวแทนของค่ากลางของราคาและนะคะ โดยวัตถุประสงค์เขาก็ จะไม่ได้ใช้เส้น VIDYA เส้นเดียวนะคะ เราอาจจะใช้งานร่วมกับเส้น indicator เส้นอื่นๆ ยกตัวอย่างเช่น เส้นค่าเฉลี่ย Simple Moving Average นะเดี๋ยวขออนุญาตใส่วิธีลัดไปเลย จุด SMAV นะคะ แล้วก็กด Enter แล้วก็จะได้เส้นค่าเฉลี่ย จะเห็นว่าเส้นค่าเฉลี่ยตรงนี้ก็ยังมีขนาดแล้วก็สีที่ยังไม่ตรงตามความต้องการของเรา เราก็ปรับเหมือนเดิมเลยนะคะ คลิกที่กล่องเลือก Indicators Property ปรับสีนะคะเหมือนเดิมเลย แล้วก็ปรับขนาดให้ชัดเจนขึ้น ปรับเสร็จแล้วเรียบร้อยกดกากบาทปิดไปได้เลยค่ะ อันนี้ก็แนะนำให้ใช้งานร่วมกับเส้นค่าเฉลี่ยนะคะ เพราะว่าอย่างเช่นที่เราใส่ตัว Simple ลงไปนะคะ แต่เส้นVIDYAเส้นสีฟ้าตัวนี้นะคะ สังเกตดีๆ มันจะเป็นตัวแทนของราคานั้นนะคะ เป็นค่ากลางของราคาหรือว่าค่ากลางของแท่งเทียนนะคะ เพราะตอนนี้เราแสดงผล นำราคามาแสดงผลเป็นแท่งเทียนอยู่ นะคะ แสดงว่าถ้า เราเอาตัวนี้มาใช้จริงๆแล้ว เราก็ควรใช้งานร่วมกับเส้นค่าเฉลี่ยที่เป็นตัวแทนภาพรวม เหมือนตอนนี้นะคะ เส้น Simple Moving Average เส้นสีส้มนะคะ เราใช้ค่า default เลย 14 วัน หมายความว่าตัวนี้เป็นตัวแทนของตัวราคาในรอบ 14 วัน เพราะว่า Simple Moving Average นะคะ ก็คือการนำราคา close มาบวกกัน 14 วันและหาร 14 นะคะ ก็เป็นภาพรวมในรอบ 14 วัน แต่ว่าตัวVIDYAนะคะ ตัวสีฟ้ามันก็คือตัวแทนราคาในแต่ละแท่ง นะคะ สูตรVIDYAมันก็จะเอาช่วงเวลาอื่นมาช่วยด้วยนะคะ แต่ว่าการแสดงผลของมันนะคะ ค่าที่มันได้ก็จะเป็นค่ากลาง ให้มันเป็นตัวแทนของราคาซะมากกว่านะคะ ส่วนการประยุกต์ใช้นะคะ แทนที่เราจะเอาเส้นประเภทเดียวกันนะคะ เป็นตัวแทนของราคามาตัดกันเอง อันนี้ก็อาจจะดูลำบากหน่อยนะคะ นิยมนะคะ นิยมใช้งานร่วมกับเส้นค่าเฉลี่ยที่เป็นภาพรวมกว้างๆลักษณะแบบนี้มากกว่า ส่วนวิธีการมองนะคะ ก็มองเหมือนกับเส้นค่าเฉลี่ยเลย เนื่องจากเส้นVIDYAนะคะ เป็นตัวแทนของราคาและ เวลาที่เส้นVIDYAนะคะ ตัดเส้นค่าเฉลี่ยที่เราใช้งานนะคะ ขึ้นไปด้านบน จุดนี้นะคะ เส้นVIDYAตัดขึ้นไปด้านบน ตัวนี้จะเป็นสัญญาณซื้อหรือว่าจะเป็นแนวโน้มมองเป็นแนวโน้มขาขึ้นก็ได้นะคะ และในทางตรงกันข้าม ถ้ามันตัดลงก็เป็นสัญญาณขาย นะคะ ตัดขึ้นซื้อตัดลงขายเหมือนกันนะคะอันนี้ก็มองง่ายๆเหมือนกับทฤษฎีเส้นค่าเฉลี่ยทั่วไปนะคะ และเราก็จะเห็นบางจังหวะที่ราคาเห็นไหมคะ แท่งราคามันตัด นะคะ มันตัดพ้นเส้นค่าเฉลี่ยลงมาด้านล่าง เหมือนกับแท่งสีเขียวตรงนี้ นะคะ แล้วก็แท่งสีแดงตรงนี้นะคะ แต่ว่าเส้นตัว VIDYA ก็ไม่ได้ลงมาตามราคานะคะ แล้วก็ลดความผันผวนตรงนี้ไป จะได้ลดจังหวะ นะคะ การซื้อขายนะคะ บางทีเราเจอจังหวะที่มันผันผวนเยอะๆ มันก็มารบกวนการซื้อขายของเรา แล้วก็พยายามหา indicator ที่จะมาลดในส่วนนี้ไปนะคะ ตัวนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์นะคะของตัว indicator VIDYA แนะนำให้ใช้งานร่วมกับเส้นค่าเฉลี่ยเส้นอื่นๆนะคะ วันนี้ก็อาจจะไม่ยากเกินไปนะคะสำหรับตัว Indicator VIDYA หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อนักลงทุนที่เริ่มศึกษา Indicator เบื้องต้นนะคะ สามารถติดตามเนื้อหาและสาระดีๆได้ที่เว็บไซต์ Facebook YouTube ของ efin School นะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ